ไปพูดถึงข่าวเรื่องเด็กนักเรียนที่จังหวัดอุทัยธานีเด็กเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเป็นเด็กเรียนดีได้เกรดสูงได้เกรดสามกกว่าปรากฏว่ามีวิชาหนึ่งเด็กคนนี้ไปสอบ เด็กเข้าใจว่าน่าจะได้เต็มเพราะมันมั่นใจว่าทำถูกหมดแต่ครูไปตรวจให้คะแนนลดลงมาสองคะแนนมึงให้คะแนนไปสิบแปคะแนนเด็กไม่พอใจครูก็ตอบว่ามันไม่มีวิธีการทำพูดตามความหมายว่าคุณไปลอกใครมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่อธิบายวิธีการทำรายละเอียดผมไม่รู้แต่เด็กคนนี้ เก็บอารมณ์ไม่อยู่ถึงกับทำร้ายครูจนได้รับบาดเจ็บสาหัสซี่คงซี่ครงหล้าหักไปเช็คประวัติย้อนหลังเด็กคนนี้ถึงกับทำร้ายเพื่อนนักเรียนด้วยกันทำร้ายแม้กระทั่งพ่อของตัวเอง ผมไม่รู้ว่าเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่แต่ถ้าตามวัยแล้วเรียนมห้าน่าจะประมาณอายุ17ปี17ปีเนี่ยสามารถจดทะเบียนสมรสมีเมียได้แล้วนะมีครอบครัวได้แล้วนะครับสิบเจ็ดปีนะครับโดยความยินยอมของพ่อแม่ เด็กคนนี้จะเป็นครอบครัวใครผู้มีทธิพลหรือนักการเมืองหรือจะเป็นลูกผู้หลักผู้ใหญ่อย่างไงไม่รู้แต่การเลี้ยงดูเนี่ยพ่อแม่มีส่วนผิดผิดที่สอนให้ลูกต้องได้ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งต้องเรียนให้เก่งที่หนึ่งเด็กก็ถูกฝังหัวมาว่าต้องที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง แพ้ใครไม่ได้ผู้ปกครองสอนผิดครับนะครับเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับเด็กยังเป็นเยาวชนอยู่และเด็กคนนี้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เราจะเห็นว่าบางครั้งเด็กวัยเท่านี้ยถึงกระโดดตึกตายผิดหวังเรื่องการเรียนแค่สอบตกวิชาโดดตึกตายเย ผู้ปกครองปลูกฝังในสิ่งที่ผิดผมสอนลูกสอนหลานไม่เป็นไรเอาว่ามีความสุขในชีวิตและหนูไม่ติดยาก็พอนักเรียนมีสามสิบคนหนูสอบได้ที่สามสิบแล้วมันไม่ตกก็ไม่เป็นไรถ้าตกก็สอบแก้เอา ถ้าสอบตกจนเขาไล่ออกก็ไม่เป็นไรก็มาเรียนศึกษาผู้ใหญ่เรียนทางออนไลน์เอาแต่เราจะมีความรักและความอบอุ่นสิ่งหนึ่งที่ผมสอนลูกหลานคือความกะตันอยู่นะครับต่อครูบาอาจารย์แต่ไม่ยอมให้ใครมาลังแก่เด็กคนนี้จะไม่ได้จบด้วยการแค่ลาออกจากโรงเรียนนะครับ ต้องถูกดำเนินคดีอาญาต้องขึ้นสารเยาวชนการทำร้ายบิดาผู้บุคาลีของตัวเองพ่อแม่คงไม่เอาเรื่องทนเอาสองการทำร้ายครูบาอาจารย์ผมเชื่อมั่นว่าสารลงโทษถ้าพูดภาษาชาวบ้านจำคุกแต่กรณีเป็นเยาวชนเขาจะส่งสถานพินิษ เด็กและเยาวชนเด็กคนนี้เสียอนาคตแล้วครับหมดอนาคตแล้วครับต้องไปอยู่สถานพินิษและคุ้มครองเด็กนะครับติดคุกเด็กนะครับติด,ค,ดคุกเด็กนะครับเสียอนาคตและเด็กควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อย่างเงี้ยอันตรายมากนะครับต่อไปไปแอบเอาปืนพ่อแม่มาเนี่ยจะมายิงคนอื่นเอาอีกอยู่ในสังคมลำบากนะลูก หนูต้องกลับตัวนะหนูต้องกลับตัวนะชั่วสิบทีดีสิบเห็นสิบผลหนูเดินต่อไปในสังคมลำบากถ้ายังมีนิสัยแบบนี้นะครับออกจากคุกออกจากสถานพินิษมาแล้วก็ให้ไปบวชสงบจิตสงบใจนะครับ ชะตาฟ้ากำหนด30ลิกิตฟ้า70มานะตนบุญในอดีตชาติหนูเคยทำมาอย่างไรจะส่งผลมาในชาตินี้หนูตั้งความหวังในชีวิตสูงเกินไปต้องเรียนได้ที่หนึ่งต้องได้คะแนนเต็มต้องได้เกรดสี่ต้องเข้าแพทย์ถ้าหนูไปเป็นแพทย์ใครไปขัดใจหนูหนูไม่ฆ่าคนไข้ไม่ฆ่าเพื่อนร่วมงานเหรอ ผมยังไม่มองว่าหนูชั่วร้ายจนแก้ไขไม่ได้ที่จะต้องส่งไปเฝ้าลากมะม่วงนะหนูยังเด็กหนูยังเป็นเยาวชนอยู่หนูต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเองพ่อแม่มึงคุ้มกะลาหัวไม่ได้หรอกมึงจะรู้จักคนใหญ่คนโตไม่มีใครเขาคุ้มกะลาหัวมึงได้หรอกเหนือฟ้ายังมีฟ้าคนที่เขาทนไม่ไหวเขาจะจัดการหนูนะลูกนะครับ เพราะนั้นหนูต้องเปลี่ยนนิสัยนะลูกนะแก้ไขนะครับแก้ไขในฐานะคนที่เคยเดินผิดพลาดมาก่อนแบบผมก็เตือนหนูนะลูกเตือนหนูนะลุงเลยวัดเตือนหนูนะลูก ต้องแก้ไขลูกแต่หนูจะไปเรียนไหนไม่ได้เลยนะครับเขาถือมากนะครับถือมากมาเป็นตำรวจไม่ได้แล้วครับนิสัยอย่างนี้นะครับและตำรวจเนี่ยคนสอบสัมภาษณ์เนี่ยต้องเช็คประวัติอย่างนี้เอามาเป็นไม่ได้ครับมันมุทะลุดุดันถึงขนาดกระทืบครูแล้วต่อไปไม่ไม่ยิงผูุ้่มครับบัญชาเหรอไม่ได้โอ้โหไม่ได้ลูกนะครับ มันมันผมไม่ได้โทษเด็กอย่างเดียวนะผมโทษผู้ปกครองนะครับโทษผู้ปกครองนะครับมามันต้องทำพูดภาษาวิชาการหน่อยต้องทำเคสสต๊ดดี้เด็กคนนี้ต้องศึกษาเฉพาะกรณีนะครับว่าเขาทำไมนิสัยเป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมอะไร